คืออะไรรู้ป่ะแต่ว่าต้นไม้ตรงมุมนี้แล้วหันไปเห็นอีบีมุมเดียวกันเลย
เธอไม่ต้องห่วงฉันก็วาดไม่สวยฉันก็วาดกระโหลกกระลา
เหมือนพวกแบบอ่านหนังสือ
แล้ว
ก่อนสอบจนถึงหกโมงเช้าแล้วมาบอกเพื่อนว่าทำไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้อ่านเลย
เหมือนแบบผลงานเขาเรียกว่าอะไรอะพี่พวกแวนโกะอะ
อืม
อืมแต่แต่แวนโกะไม่ได้ใช้สีแทน
เออมึงมึงอย่ากันซีนะ
Butterfly, oh yeah 너는 결국 날아가겠지 'Like a butterfly, oh.
おはようございますยาโยเดส
ข้าคือไมเคิลแองเจโลเป็นคนสร้างประติมากรรมที่ชื่อว่าเดวิดคอปเปอร์ฟิลด์
เดวิดคอปเปอร์ฟิลด์เป็นนักมายากล
เอาแล้วไม่เอาทำไมอ่ะ
โอเคคู่นี้จะเปิดตัวด้วยความเงียบ เป็นการดื่มด่ำศิลปะ
ตัวสั่นเนี่ยเพราะว่าเกรงเกรงตัวตัวสั่น
ฉันคือหญิงสาว กับต่างหูนุก
ต่างหูนุกด้วยเหรอ
ต่างหูนุก
เพราะว่ายืมนุกมา
ฉันคืออาหารบุฟเฟ่ต์มื้อสุดท้าย
ตะกละ
เพราะว่าตอนนี้กินหมูกระทะไม่ได้
ก็คือทั้งโต๊ะแดกอยู่คนเดียวเลยนะ
ใช่
เอากูมาคนเดียวกูไล่เพื่อนกลับบ้านไปแล้ว
안녕하세요 ยูนาบีมิตา
안녕하세요 พักแจวันอึบิดา
เอออุ้ย
ยูนาบีกับพักแจออนก็เป็นศิลปินฝึกหัดแบบเขาอยู่โรงเรียนศิลปะในเรื่อง Never Rest
โฮลาซาวาดอร์ดาลี
อันนี้เป็นจิตรกรเอกเนาะแนวแบบเอ่อเหนือจริง surreal
Hola ไทยแลนเดียอาซิลาคาโลไฮ
อันนี้ก็เป็นแบบจิตรกร
จิตรกร
เอกเหมือนกัน
ดักดา
สองคนนี้ให้แต่งตัวมาแบบนี้ มาเจอกันแบบนี้เราเคยเจอกันมาแล้วถูกไหม
ใช่แล้ว
อ่าแต่คราวนี้ความพิเศษที่พี่บอกให้แต่งตัวมา เพราะว่าวันนี้มีสปอนเซอร์จ้า สปอนเซอร์วันนี้คือล็อกเกอร์สุดยอดเวเฟอร์ในตำนานจ้า จ้า จ้า ที่มาพร้อมกับเวเฟอร์สูตรใหม่รสชาติเข้มข้นขึ้นนะจ๊ะล็อกเกอร์เวเฟอร์ที่ใช้แต่วัตถุดิบคุณภาพเยี่ยม คัดสรรมาจากแหล่งขึ้นชื่อของวัตถุดิบนั้นๆ เช่นเฮเซลนัทจากอิตาลี โกโก้แท้จากเอกวาดอร์ ส่วนล็อกเกอร์ชีสรสชาติใหม่ล่าสุดก็ทำจากชีสแท้ ที่ได้จากนมวัวชั้นเยี่ยมบนเทือกเขาอิตาเลียนแอลป์
มีรสชีสแล้วเหรอ
มีแล้วจ้ารสใหม่
อยากกินเหรอ
รสใหม่
อ่ะโพสต์รอแล้วมา
เดี๋ยวก่อนและล่าสุดเราก็ได้มีการปรับสูตรให้มีความเข้มข้นขึ้นไปอีก เช่นเพิ่มเฮเซลนัทถึง สิบเปอร์เซ็นต์และด้วยวัตถุดิบคุณภาพเยี่ยม จึงทำให้เวเฟอร์ล็อกเกอร์เป็นเวเฟอร์ที่รสชาติอร่อยเข้มข้นจากธรรมชาติ โดยไม่มีการเติมรสหรือสีสังเคราะห์ใดๆ และยังไม่มีส่วนผสมของวัตถุกันเสียอีกด้วย ส่วนเรื่องความกรอบ ความกรอบอันเป็นเอกลักษณ์ของเวเฟอร์ที่กรอบดีกรอบได้นานจริงจัง โดยไม่มีสารสังเคราะห์ใดๆ เพราะล็อกเกอร์ผลิตบนภูเขาสูงที่อิตาลี ความชื้นเลยต่ำมากทำให้เวเฟอร์คงความกรอบได้นานตามธรรมชาติอืม
อืมไม่เชื่อหรอกจนกว่าจะได้กิน
ได้กินและได้ชิมแน่นอน เพราะวันนี้เรามีมาให้ ห้ารสชาติด้วยกัน คือ Loacker Quadratini Napolitaner Loacker Quadratini รส
อุ้ย
Double Choc Loacker Quadratini รสชีส Loacker Quadratini รสช็อกโกแลต และอีกรสชาติหนึ่งก็คือ Loacker Quadratini รสเลมอน
อืม
ทีมที่ชนะจะได้รับกระเป๋า Loacker More Than Good พร้อมล็อกเกอร์แบบเต็มกระเป๋าไปเลย
อุ้ยอุ้ยหนูอยากได้
โดยตอนนี้ล็อกเกอร์เขาจัดโปรซื้อสินค้าล็อกเกอร์แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท แถมฟรีกระเป๋า More Than Good แบบนี้ ใครสนใจไปตามได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในคอมเมนต์ เห็นฉากกันแล้ว
ทำไมอ่ะ
อุตส่าห์ brief ให้แต่งตัวมาเป็นศิลปินขนาดนี้ challenge วันนี้คือ challenge ท้าวาดรูป อี พี สอง จ้า สำหรับกติกาวันนี้ปกติเราจะให้แข่งกันเป็นคู่แค่นั้น วันนี้เราแบ่งเป็นทีม มีทีม A และทีม B คราวนี้เราจะให้วาดจากจินตนาการ ทั้งคู่จะได้โจทย์เดียวกันแต่จะต้องจับฉลากว่าคู่เราจะได้โจทย์ไหน
ครับอ่า
ซึ่งโจทย์ในนี้คือรสชาติของล็อกเกอร์ จับได้รสชาติไหนเดี๋ยวพี่จะให้ชิมทั้งคู่ ชิมเสร็จแล้วเราได้ความรู้สึกอย่างไร นึกถึงภาพอะไร นึกถึงสถานที่ นึกถึงตัวละครอะไรก็ตาม
โอ้โห
ให้วาดออกมา
โอ้โห
หลังจากวาดเสร็จแล้วจะต้อง present ด้วย เราจะมีคะแนน present ด้วย วันนี้เราให้เวลาวาดเต็มที่จุกๆไปเลย
ค่ะ
โดยที่กรรมการจะมี สาม คนคือพี่เติร์กและแป้ง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ละกันเนาะแบบว่าคอนเทนต์เราก็แปลกใหม่ขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม ไม่ใช่แค่แปลกแค่คอนเทนต์พวกเรา
คนเล่นด้วยเออ
ใช่
แปลกขึ้นทุกวันทุกวันเอาจริง ใครจะเป็นคนเลือกขอตัวแทนหนึ่งคน
บีไป
อ่าหนูก่อนก็ได้
เออ มารสที่คู่นี้ได้คือ
อ่านไม่ออกอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวพี่อ่านให้
นาโปลิ
เทนเนอร์
ใช่
รสที่คู่แรกได้คือ Loacker Quadratini Napolitaner
น่ากินมากเหมือนตุก
เราให้ตีความจากรสชาติที่เราได้ชิมว่าชิมแล้วเรารู้สึกยังไง
พอดีคำ
อืม
หอมถั่ว
สีที่เห็นเป็นยังไง ความรู้สึก
นึกถึงอะไรวะ มันจะอร่อยอย่างเดียว มันเหมือนความร้อนแรงเหมือนกันนะรสชาติกินเข้าไปแล้วมันแบบ มันต้องการน้ำอ่ะ
มีน้ำนะเห็นยัง เอาแล้วเริ่มเลือกสีแล้ว
รู้แล้วนึกถึงอะไร มันมีสถานที่หนึ่ง
ถ้าจะเอาสีแกะได้ยัง แกะได้แล้วเนาะ
เป็นบ้าน
ขอบคุณนะบี
แล้วก็มีแบบเหมือนมีแอ่งอะไรกลมๆเป็นบ้านอยู่ขวามือ แล้วก็แบบมีบ่ออะไรสักอย่างหนึ่ง
ว่าสวยเหมือนกันแล้วเนี่ยบีดูดิ คืออะไรรู้ป่ะแต่ว่าต้นไม้ตรงมุมนี้แล้วหันไปเห็นอีบีมุมเดียวกันเลย
แต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะเวลาหนูวาดรูปเสร็จอะเพื่อให้ภาพมันเงาหรือมันสวยขึ้นอะมันต้องมีปากกาหมึกดำเอ้ยมันต้องเป็นหมึกดำ
เอาไว้ตัดเหรอ
ตัดเส้นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อก่อนระบายสี
แต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ คือตอนนี้บีพูดเยอะกว่าวาดอะ ไหนขอดูคร่าวๆหน่อยดีบีขอดูแบบแวบๆแวบ
คิดตั้งนาน
ตรงนี้ว่าอะไรดีวะ
ให้พี่ช่วยคิดไหม
ก้อนเมฆแล้วกัน
ๆกันไหม
อุ้ยพี่เดี๋ยวระบายสีมันสวยมากเลยอ่ะ
หรอ
ปังป้า อันนั้นคืออะไร อันนั้นคือสีอะไร
ก้อนเมฆ
ก้อนเมฆบีสีฟ้าเหรอ
ก้อนเมฆสีอะไรอ่ะ มันอยู่บนมันต้องสีฟ้าสิศิลปะมันไม่มีวันตายตัวเนาะ
นี่ ใช่ใช่ใช่เหมือนที่บีเคยบอก
ศิลปะไม่มีวันตายตัว
เจ๋ง
ต่อไปภูเขาสีอะไรอ่ะพี่
ภูเขาแล้วแต่พอเรามองเห็นภูเขาสีไม่เหมือนกันอยู่แล้วภูเขาแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน
เออใช่เนาะต้องเป็นสีเขียวแล้วกันสีต้นไม้
อืมน้องบีเขาตั้งใจเขาตั้งใจ
พี่นุกซ้อม present เถอะ ของหนูอ่ะ มันได้แต่วาดละ
หมดเวลาค่ะ
หมดเวลาเหรอ
หมดเวลาแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรออ่ะ
อะไรเนี่ยแล้วมือแล้วมือไม่หยุดเลยนะแล้วมือไม่หยุดเลยนะ
ขี้โกงอะค่ะ
มาจ้า
เย้
เดี๋ยวจะให้แต่ละคน present ว่าล็อกเกอร์ที่เรากินเข้าไปแล้วเรารู้สึกยังไงแล้วถ่ายทอดออกมาเป็นผลงานศิลปะของเราได้ยังไงบ้างใครจะเริ่มก่อน
นุกก็ได
พี่หนู
้
อ่าเริ่มจากนุกว่ามา
ค่ะพอกินเข้าไปแล้วมันก็ให้ความรู้สึกแบบว่ามีความ homey homey อยู่ด้วยแล้วก็นั่งชมวิวก็เลยวาดเป็นบ้านที่แบบอยู่ทางแบบพวกโดโลไมต์อะไรอย่างเงี้ยอยู่โดโลไมต์ต่างๆเทือกเขาแล้วก็เนี่ยนั่ง
อืม อ่า
วาดคนไม่ได้ก็เลยไม่วาดขึ้นมาดีกว่าคือคือรู้ว่าถ้าวาดคนขึ้นมาแบบนั่งจิบโกโก้อันนี้คือแก้วโกโก้แล้วจิบโกโก้ยามเช้ากินกับ
อืม
เวเฟอร์ล็อกเกอร์
เออนี่เขาอยู่อิตาลีนะเธอ
เนอะ
เขาอยู่อิตาลีเลยนะ
มันไม่ฟังเลยมันไม่ฟังเลย
เขาอยู่อิตาลีเลยนะ
ค่ะหลังจากที่กินเข้าไปนะความรู้สึกแรกมันมันทำให้เรารู้ถึงแบบพวก farmer อะไรใดๆชาวนาปะ
อืม farmer คือ เออ
แล้วก็จะมีน้ำตรงน้ำตกมีถนน
เนี่ยน้ำโตก
ยังไงน้ำตก อันนี้คือเข่าแต่ระบายสีไม่ทันทำให้เรานึกถึงแบบชีวิตที่เราสันโดษละทิ้งแบบโซเชียลละทิ้งผู้คนละทิ้งเมืองหลวงอะไรอย่างเงี้ยให้เรานึกไปถึงแบบไปทำสวนทำไร่ทำนารสชาติมันก็เป็นประมาณนั้น
ธรรมชาติอะไรอย่างนี้
ปลอมมากอะค่ะคนคนอย่างน้องบีไม่สามารถละทิ้งโซเชียลละทิ้งแสงสีอะไรไปได้ทั้งนั้นแหละค่ะ
ไม่บอกพูดจริง
กรรมการหนักใจไหมจ๊ะ
อืมไม่ค่อยค่ะ
ไม่ค่อย หนึ่งสองสาม
ว้าย
ๆพี่นุ๊กเหรอ
ไม่เป็นไร
พี่นุ๊กไม่เป็นไรหรอกแต่สามคนแกมึงทัวร์ลงเลย
อุ้ย
มันอีกแล้วอ่ะรับบทนี้ช่างมัน
มันเก่งมากที่ให้นุกอะอย่างหนึ่งก็คือว่าของนุกทำเสร็จเนาะเออเสร็จสมบูรณ์แม้จะไม่มีคนเพราะว่าคนไม่ได้ก็ตาม
อุ้ยพี่นุกพี่นุกควรจะดูได้แล้วนะว่าเขาให้พี่ชนะเพราะว่าพี่วาดเสร็จไม่ได้พี่ไม่ได้เพราะพี่วาดรูปสวย
เออ กับการ present ที่มันตรงตามโจทย์ใช่ไหมกับล็อกเกอร์ที่เขาบอกว่ามัน่มาเขาผลิตบนเทือกเขาสูงของประเทศอิตาลีซึ่ง
ใช เออฉันก็ไปอิตาลีไง
ซึ่งโดโลไมต์มันอยู่ที่อิตาลีมันก็เออ <laughs> ดูเหมาะกันดีเนาะ
อ้าวเหรอ โอเคงั้นหนูเอาเทคะแนนให้พี่นุกเลยแล้วกัน
อื
ส่วนอีกคะแนนที่เหลือเดี๋ยวให้พวกพี่สามคนไปเก็บเพราะว่าหนูจะแบบเออยอมแพ้
ม อ่ะแกะออกมาเลย
อ่านไม่ออก
Double choc Double choc
ทำไมหน้าตาดีใจขนาดนั้น
ทำไมอ่ะตื่นเต้นเลย
ที่ชอบกินที่สุดคือเวลาแบบหยิบล็อกเกอร์ก็จะหยิบแต่รสนี้เลย
อ่าคืออ่ะได้รสโปรดคือ Double Choc อ่ะสำหรับคู่นี้นะคู่ที่สองเมย์และปุ่นได้โจทย์คือรส
โอเค
Double Choc นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะแจกให้ชิมเลย
ให้มาเยอะ
จริงคือกินครั้งเดียวไม่หมด
ใช่
แต่ถุงนึงเขาบอกว่าให้แบ่งกินสี่ครั้ง
อ๋อเหรอ
เออ
ก็ควรสั่งอะทุกคน ก็อร่อยเหมือนเดิม ไม่ผิดหวังอะ
อืมอ่าทีนี้ลองแบบดื่มด่ำกำซาบเนาะกับ Loacker Quadratini รส Double Choc ดูเรานึกถึงอะไร
มึงมึงกูจะบอกว่าอย่าว่าแต่ระบายสีเลยจับปากกาครั้งล่าสุดอะเมื่อไหร่ คือแทบจะไม่ได้เขียนหนังสือเลยอะ
<laughs> ทำไมมองมาด้วยสายตาวาวอนแบบนั้น
ไม่รู้จะว่าอะไรจริงๆอ่ะ
อ่ะลองกินดูแล้วเรารู้สึกถึงอะไร เราจะวาดไหม
อ้าว ลอกกูเฉยเลย
ดูไปก็เท่านั้นแหละ
แกะได้แล้วเนาะ
เป็นบ้า
กินจนไม่จะหมดอยู่แล้วยังคิดไม่ออก
กินแล้วภาพอิตาลีมันขึ้นมาเลยนะคะ ตอนแรกคือเห็นแบบมหาวิหารของฟลอร์แบบเมืองฟลอเรนซ์เลยอะค่ะ
อืม
แต่วาดไม่ได้ ขนมปังแล้วกัน
เธอไม่ต้องห่วงฉันก็วาดไม่สวยฉันก็วาดกะโหลกกะลา
เหมือนพวกแบบอ่านหนังสือ
แล้วบอกแบบ
ก่อนสอบจนถึงหกโมงเช้าแล้วมาบอกเพื่อนว่าทำไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้อ่านมาเลย
เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดู โอเคแล้ว
นี่มีคนมีคนบอกโอเคแล้วด้วยว่ะ
เออ
ส่ง
เฮ้ย
ส่งเลยเหรอ
น่ารักน่ารักไหมตุ๊กตาขนมปังขิงหน้าตามันวาดยังไงอ่ะ วาดให้ดูหน่อยดิ
ให้กูวาดให้เหรอ
วาดให้ดูวาดบนหน้าตัวเองก็ได้
ฮะ
ทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมย์จะได้ขนมปังขิงหรือว่าเอเลี่ยน บีเขาก็มีความใกล้เคียงกันมาก
ทีมบีเหรอ
เป็นแนวการ์ตูนสดใสน่ารักเออเหมาะกับเรา
ส่วนทีม A เขาก็ไปทางเดียวกันจริงๆแต่การใช้สีและการตีความแล้วนั้นทีม B มีก้อนเมฆเป็นสีฟ้าเหมือนกัน
ว้ายเหรอ
มันไม่แห้งอ่ะ
เราหยิบเองเนาะเราเลือกเอง
ก็มึงเอาสี
เราโวย
<laughs>
ช็อกไปอะเม
เราโวยวายอะไรมันเป็นเรื่องง่ายๆอ่ะ
ทำไมมองมาด้วยสายตาวอนแบบนั้น
ไม่รู้จะว่าอะไรจริงๆอ่ะ
พอเสร็จแล้วจะพูดอะไรก็พูดได้นะ อุ้ยเอาจริงฝีมือสูสีนะเนี่ย
โอ้โห
อยู่อยู่อยู่ที่การ present แล้วล่ะ
ด่านี่
ฉันสวย
สาม สอง
ไม่ลงแหละ
หนึ่งหมดเวลาจ้า พอใจภูมิใจไหม
พอใจมากค่ะ
พอใจมากใช่ไหมอ่ะของปุ่นล่ะ
อืม สำหรับทีมต่อไป อย่าใช้สีโปสเตอร์ ขอเตือน
อ่ะถ้าพร้อมแล้วใครจะเป็นคน present ก่อน
ไปไปก่อนอืม
ฉันเหรอ ทำไมอ่ะ
ก็เธอเสร็จก่อน
นี่ เออว่าไป
อันนี้คือรส double choc เนาะให้ความรู้สึกแบบเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งอะเราอะเป็นคนแบบชอบกินช็อกโกแลตมาตั้งแต่เด็กแล้ว เพราะฉะนั้นอะเราก็เลยเลือกที่จะใช้เทคนิคสีเทียนแน่นอนสีเทียนเป็นสีที่แบบเด็กใช้อยู่เป็นประจำนอกจากมันจะทำให้เรานึกถึงเด็กอะมันจะมี element อะไรต่างๆที่แบบ เออเช่นแบบ
รู้เลยว่าตอนวาดเราไม่ได้คิด
คิด อ่ะสิ่งแรกที่นึกถึงเลยนะก็คือเรื่อง Charlie and Chocolate เออจริงๆอันนี้คือเป็นเป็นตัวแทนของของเราในร่างอุมป้าลุมป้า
เรา
แล้วก็เลือกใช้สีสดใสก้อนเมฆสีฟ้า
อ่ะ คือทีมเนี้ยกูให้ชื่อทีมเลยทีม B คือทีมก้อนเมฆสีฟ้าได้
อ่าหลังจากได้กิน Loacker รส double choc อะไรเงี้ย
อืม
นี่ก็เห็นภาพตัวเองเนี่ยขึ้นไปอยู่บนแบบยอดเขาที่อิตาลีอะไรอย่างงี้เอ
โอ้
นี่คือเธอเหรอโอเค
อ ใช่อ้าวฉันไงเราก็เลยวาดเป็นรูปนี้ออกมาเออก็
รู้เลยนะคะว่ายอดเขานั้นเอามาจากไหน
ต้องเป็นเรา เอามาจากตรงนี้
จาก Last Supper สู่แบบขึ้นสวงสวรรค์ไป
ใช
ใช
กิน่แบบอ่าล็อกเกอร์
่อ่าก็คือ คอนเซปต์ของเราวันนี้นิดนึงก็คือ Last Supper อะไรอย่างงี้ก็คือแบบอ่าถ้าสมมติว่าได้กินเลือกกินอาหารชิ้นสุดท้ายจะเลือกอะไรเราก็ต้องเลือกล็อกเกอร์
น่ารักทั้งคู่แล้วก็ present ปังทั้งคู่นะเออหนักใจนะหนึ่งสองสาม
กูบอกว่าห้ามสงสารไงแป้ง
แป้งบอกมาเลยว่ามันเป็นเพราะอะไร
ที่ให้ญี่ปุ่นเพราะว่าชอบการ present แล้วก็คือ concept อะชอบที่แบบดัดแปลงเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในรูปอะไรเงี้ยเออ
งั้นงั้นละเติร์ก
จริงๆอีเมลอ่ะก็คือคอนเซปต์เดียวกับเราอยากวาดตัวเองเข้าไปในรูป
แต่ว่า
แต่ว่าเป็นแบบนี้
ก็ของแป้งก็อย่างที่บอกว่าแบบตัดสินใจยากเพราะว่าหนึ่งเลยคือแป้งอะมองเรื่องคอนเซปต์ใช่ปะก็คือคอนเซปต์ดีทั้งคู่แต่แป้งจะมองอิงในตรงที่แบบว่ารสชาติ อย่างอันเนี้ยจะเป็น double choc คือมันจะเห็นได้ชัดว่าเป็นแบบ double choc จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นแล้วนึกถึงช็อกโกแลตอะไรแบบเนี้ย
อ่าเปิดดูเลย
รสชีสครับ
ได้รสชีสนะซึ่งเป็นรสชาติใหม่ของล็อกเกอร์ด้วย
อุ้ยเป็นก้อนสี่เหลี่ยม
อ่า Quadratini นะเขาจะเป็นลักษณะของเวเฟอร์รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้ อืมอ่าลองชิมดูก่อน
แค่ชิมคำเดียวคือแบบจิตวิญญาณวาดรูปมันมาเลย
มัน
จริง
แปลงร่างเป็นอาจารย์เฉลิมชัยแล้วเหรอ
คุณดาลี่ จิตวิญญาณขนมคุณอะสัมผัสได้ยัง
สัมผัสได้แล้ว
อืม
แต่ว่านึกไม่ออกแต่ว่าอะไรอะพี่
อืม
พี่พี่มีไอเดียไหม
ห้ามหลอกนะ เมื่อกี้ตอนกินขนมไปนะมันจะรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างเราจะกินไปแล้วเราจะวาดตามพลังงานที่เราได้รับ
อื มก็คือหมดถุงพอดีอะเนาะ
อืมอืมเป็นอย่างนี้
แบบนั้นไปเลย
จริง
ถามจริง
จริงมันแบบมันมาทุกลายเส้น มันบะจริงๆคือกูต่อแหลนี่นะ
ตอนเนี้ยคือแบบสมาธิพี่ไม่อยู่ที่หนวดคนหนึ่งก็อยู่ที่คิ้วอีกคนนึงนะ
อุ้ยไม่ชอบชอบท่านี้เวลาวาดมันได้มะมันมันถึงจิตวิญญาณมั้ย
อืมอืมอืมถ้าถ้ามันได้ใช่ไหมเออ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 มันต้องมีท่าด้วยมันต้องมีท่าด้วยเออ
เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ มีแม่นงแม่น้ำสวยปังมากเลยงานเราเนี่ยถูกใจ
ถูกใจใครนะ
ถูกใจใคร
ถูกใจกรรมการ
เออ
แต่ต้องมาลุ้นกันว่าทีม A จะมีปัญหาสีไม่แห้งอีกหรือเปล่า
ฟีด้าหรือลำยองมันกูงงดูท่าว่าโอ๊ยมันมันต้องแบบ เออมัน
เออลำยองมากกว่านะ
โอ้ยอันอันนี้อันนี้เริ่มแบบ
เมาด้วยเมาด้วย
เป็นร่างทรงละร่างทรง
วาดรูปนั่งเฉยๆไม่ได้
มีการแบบว่าถอนหายใจด้วยว่ะ
ไปวาดแล้วตรง present แล้วกัน
ไปพักตอน present ว่ะแล้วของแม็กกี้อ่ะ
โอเคแล้วค่ะ
เรียบร้อยใช่ไหมจะบอกว่าสองคนนี้ใช้สีแบบใกล้เคียงกันมากคู่นี้เป็นคู่แบบหยุดโลกที่ทุกคนรอคอยใครพร้อมจะ present ก่อน
พี่แม็กครับ
ได้ค่ะ
เออ
นี่
พอหนูได้กินขนมจิตวิญญาณนักวาดรูปเข้าร่าง หนู รู้สึกถึงชีสก้อนโตๆวางอยู่บนโต๊ะในห้องครัว
อืม
ซึ่งชีสอันนั้นน่ะมันหอมหุ่นละมุนตุ้นคือมันเป็นชีสที่เยิ้มและละลายหนูเลยว่าชีสที่ละลายแล้วแบบอยากเอามือไปสัมผัส มันเยิ้มละลายเหมือนกลิ่นชีสที่หอมหุ่น
หอมอะไรนะ
หอมหุ่น
หอมหวนไหม
หอมหวน เราก็เห็นว่าชีสก้อนนี้มันก็อยู่ในนี้เองค่ะ
อืม
ความ dark ก็คือความละลายเยิ้มของชีสแล้วตัดทอนด้วยเส้นสีดำของความหดหู่ เนี่ยค่ะเลยออกมาเป็นผลงานสไตล์ฟีด้ากาโร่แม็กกี้กาบ้อง
ต่อไปเรามาดูของซาบาดอร์ดาลีค่ะ
อ่า
เออ
ขอตั้งชื่อรูปนี้ว่าชีสกระโดดเป็นดาลีใช่ไหมก็เขาจะเน้น surreal อ่ะ ก็เลยแบบว่าให้ชีสอ่ะมีแขนขา
อ่า
มีลูกตาอะไรอย่างนี้
อ่าโอเคมาคนละแนวเลยแต่บอกเลยว่าแบบให้สีสวยทั้งคู่พร้อมไหมพวกเรา
ไม่พร้อม
กรรมการไม่พร้อมอ่ะ หนึ่งสอง สามแม็กกี้ได้ไปนะจ๊ะ
โอ้ยจริงๆอ่ะถ้าเป็นรูปอะชอบทั้งคู่เลยแต่ว่าพี่แม็ก present ดีกว่าแหละเออแต่รูปอะชอบชอบทั้งคู่อะเทคนิคมันต่างกันแล้วมันสวยคนละแบบอะ
รวมกับคะแนน present ต่างๆอะไรเงี้ยคือแบบพี่แม็กทำให้แบบได้ได้รู้สึกถึงอารมณ์ตรงนั้นมากกว่าอะไรเงี้ยแบบเออก็เลยเลือกพี่แม็กค่ะ
ทำให้ได้นะคะความหวังเดียวของหมู่บ้าน ทีมเรามันอย่างเดียวไม่พอต้องเก่งด้วยพี่เชื่อมือน้องสาวค่ะขอบคุณค่ะ
ก็นายว่ามาร์คชนะแน่นอนเพราะว่า มาร์คน่าจะวาดรูปเก่ง
เออ
อีฟอ่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าหน้างานแล้วอ่ะมันเป็นเรื่องของแบบว่าจินตนาการอะเนาะ
นี่เลมอน ไม่เคยกินเคยกินปะ
ไม่เคย
ได้ลองแล้ววันนี้นะ
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยมันหอมอ่ะพี่
หอมปะ
หอมหอมเฮ้ยผมชอบนะ
เป็นเลมอนใช่ไหม
ผมชอบเลยอ่ะ
อืมมันเลี่ยน กินหมดห่อก็คือยังว่าไม่ได้
จริง ไม่กำลังพยายามแบบกินแล้วก็ลิ้มรสว่าเออมันรสชาติเป็นยังไง
ค่อยๆ
แล้วก็จินตนาการออกมา
ศิลปะมันต้องแบบปล่อยไปตาม feeling
พักใจออนกับยูนาบีวะ
สวยไหมนะ จะสวยเท่าคนข้างๆหรือเปล่านะ
กูว่าไม่ต้องมีใครชมแล้วมากูว่าคราวหน้ามึงเอาขันหมากมาเลยดีกว่า
แล้วก็พวกเนี้ยเอาไปประมูลนะประมูลได้
ใช่เดี๋ยวเอาไปประมูลเดี๋ยวเก็บแล้วให้ลายเซ็นลายเซ็นไว้ด้วยนะทีม A เขามาเทคนิคเดียวกันหมดเลยนะเออ
ใช้สีโปสเตอร์
สำหรับทีมต่อไป อย่าใช้สีโปสเตอร์ ขอเตือน
ในขณะที่ทีม B ก็ชอบสีแบบสีเทียนมากกูวางอะไรผิดปะวะหรือกูไม่ได้วางสีเทียนฝั่งนี้วะ สัตว์
ไม่มึงสัตว์เลยกระดาน สัตว์เลยกระดานเมื่อกี้ ดูตั้งใจเกินไป
เล่นใหญ่เหมือนกันนะเราอะ
ขอบคุณนะที่มาช่วยงานเราอ่ะ เนี่ยเราส่งอาจารย์ไม่ทันแน่เลย
ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับ ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> มันหลวมตัว
ทำไมมันไม่โรแมนติกเหมือนในเรื่อง
ของอีฟได้ได้มีเพลงลอยมา
ใช่ไหม
ใช่ เพลง Lemon Tree อ่ะ
เรียกว่าจริง
เออ I wonder how I wonder why
อืมเลมอนทรี เหมือนแบบผลงานเขาเรียกว่าอะไรอะพี่พวกแวนโกะอะ
อืม
อืมแต่แต่แวนโกะไม่ได้ใช้สีเทียน
ใช่
กูอยากคิดในใจว่าแบบเออมึงมึงอย่ากันซีนนะ
มาแบบความรู้สึกตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นในจิตใจเรามันเป็นยังไงมันรุนแรงมากเลยใช่ป่ะ
มันมันรุนแรงจนแบบ รุนแรงมาก
พี่
นางเป็นพักแซออนไง
เออ
บุกหัก
ผู้กันหักเสียบเข้าไปมีอีก ถูกทีมจริง ทีมก้อนเมฆสีฟ้าของเรา
ใช่แล้วก็ต้นไม้สีเขียวด้วย
เดียวสีม่วง
มึงไม่เผื่อแผ่ใครเลยวะ
ทำลิซ่าเหรอ
โอเคนะสิบ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
สี่
เจ๊ผาอย่าเพิ่งก่อนเจ๊
สาม สอง
เจ๊ผา
หนึ่งหมดเวลาทุกคนยกมือค่ะ
วางผู้กันครับ พี่อีฟหน้าพี่เปื้อนอะไรหน้าพี่เปื้อนอะไร เฮ้ย อะไรอ่ะ
กูรู้ว่ามึงอาจจะหาซีนแต่ไม่ใช่ มึงจะทำลายกูอีกแล้ว
โอเค เดี๋ยวอีฟจะเป็นคน present ก่อนนะว่าหลังจากที่เรากิน
อ่า
Loacker Quadratini รสเลมอนเข้าไปแล้วอะเราได้ความรู้สึกยังไงบ้าง เราก็สื่อสารมันออกมาในผลงานของเรายังไงเชิญจ้ายูนาบี
ก็ผลงานที่ยูนาบีจะมาให้อาจารย์นะคะ มันเป็นแบบนี้ แบบแรกที่เราหยิบ Loacker เข้าปากความรู้สึกแรกที่ขึ้นมาเลยคือเรารู้สึกว่ามันหอม หอมเลมอนมากจนเหมือนแบบภาพแรกที่ขึ้นมาคือเราอะนั่งอยู่ในรถเต่าคันหนึ่งแล้วก็กำลังเดินทางไปยังระหว่างสวนเลมอน
อืม อ่า
อื มคืออยู่ระหว่างสวนเลมอนแล้วก็เปิดกระจกรับลมได้กลิ่นเลมอน
อ่า
แล้วภาพที่เห็นก็คือพี่อีฟทำอย่างนี้ <laughs> ลงกระจกรถ
ออกไปนอกหน้าต่าง
ใช่
I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky.
อ่าโอเคของมาร์คค่ะ
นี่คือผลงานของมาร์คครับ อันนี้คือมาร์คได้แรงบันดาลใจมาจากภาพ Scream มีความเป็น expressionist จะสาดอารมณ์ใส่ความรู้สึกเข้าไป หยิบ Loacker กินคำแรกเข้าไปอ่ะ มันมีความรู้สึกว่ามันมีรสชาติเปรี้ยวโดดขึ้นมา เราก็เลยเลือกใช้สีเป็นสีส้ม สีเหลืองแล้วก็สีแดงให้แสดงถึงความแบบรสชาติที่แบบโดดขึ้นมา มันกินเข้าไปแล้วมันจะ splash ออกมาให้รู้สึกสดชื่น ผมก็เลยเลือกใช้เทคนิคการสาดสีให้มันดู splash ครับ
คนละแบบนี้จะ abstract หน่อย อันนี้จะเห็นเป็นนามธรรมเนาะ
ใช่
อ่าโอเค กรรมการ
หนักใจแล้ว
หนักใจเหมือนกันนะ ต้องบอกว่าเขา
ไม่เห็นต้องหนักใจเลย
เขาให้สีสวยทั้งคู่เลยนะ หนึ่ง สองสาม ใช้เทคนิคแตกต่างของมาก็คือมีเทคนิคแล้วก็แบบ present ได้ดีอะสื่อสารในสิ่งที่ตัวเองสื่อสารได้แต่ว่าของอีฟอะพี่รู้สึกว่ามันเห็นภาพเหมือนที่พี่บอกว่าเห็นแล้วมันมีเพลงลอยเข้ามาในหัวด้วยคือมันแบบทำให้เราแบบได้จินตนาการนั้นตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออเนาะ ทีม B ชนะทีม A ไปด้วยคะแนนเจ็ดต่อห้าคะแนน และเราจะให้อีฟนะเป็นตัวแทนทีม B รับของรางวัลจ้า อันนี้คือกระเป๋า Loacker More Than Good นะทีมที่ชนะได้รับไปพร้อมกับล็อกเกอร์แบบเต็มๆกระเป๋าเลยใครที่อยากได้กระเป๋า More Than Good แบบนี้นะตอนนี้ล็อกเกอร์เขาจัดโปรซื้อสินค้าล็อกเกอร์แค่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทแถมฟรีกระเป๋า More Than Good แบบนี้เลยสนใจไปตามได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือจะสั่งออนไลน์ก็ได้ซึ่งเราแปะลิงก์เอาไว้ให้ในคอมเมนต์แล้วในวันนี้ขอแสดงความยินดีกับทีม B ด้วยจ้า อีฟภาพดีมันเหมือนของเราจริง
ฮะ
เอามาต่อเอามาต่อ
เฮ้ยมัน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 บังเอิญไปป่ะ
พอเมาเลยเห็นตอนแรกวาดขาเก้าอี้ตรงนี้แล้วก็ล้ม
รอยล้มขาเก้าอี้ยังอยู่เลยอะเนี่ยคือแบบผิดมุมผิดมุม
เม
อุ้ย คุกกี้รันเหรอ คุกกี้รัน
คุกกี้รัน
ก่อนอื่นเลยอยากให้โยนาบีแบบมัดผมหน่อย
โอ้ย พักเจออนกูมือสั่นมากอะ
Like a butterfly, oh yeah 너는 결국 너와 가겠지. Like a butterfly, oh yeah 저니 마지 뭐가 가겠지. 아침에 저 가오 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 가오.